ครับพบกับเราครับในช่อง อะไรครับคุณโป๊ะ ช่องพายหนุ่มเสกนะครับ
ช้างแห่งานครับ
ช่องช้างแห่งานนะครับ นี่ช่างเอี่ยวก็จะเป็นควานพ่อเสกนะครับ เป็นควานพ่อเสกนะครับ ช่างเอี่ยวช่างเอี่ยว ครับช่างเอี่ยวจะเป็นควานพ่อพายหนุ่มเสกนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
เอาให้เขากินน้ำก่อนครับให้เขากินน้ำก่อนอะไรค่อยกินน้ำก่อน
มาดูกันครับว่าจะคุมได้ไหม
กระเป๋าดิโทรศัพท์ดิ โทรศัพท์ก็กันน้ำได้ดิ
ช่างเอี่ยวจะเอาช้างอยู่หรือเปล่า
มาลุ้นกันนะครับวันนี้โอ้ควานใหม่สวัสดีจ้า
มาลุ้นกันนะครับ ห่อนตีน
ครับผมขอบคุณมากมายนะครับเข้ามาแล้วก็พูดคุยทักทายกันนะครับ โอ้ตอนนี้ พ่อพายนะครับกินน้ำนั่นรองเท้าก่อนโยนไว้ตรงนั้นไปเอามานะครับเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวก็จะได้เตรียมตัวนะครับวันนี้แห่อยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็นนะครับชัวร์ๆ4 โมงเย็น เริ่มกระบวนประมาณ3 โมงครึ่ง วันนี้ไม่ได้แสดงครับปีนี้ จะมีอีกทีมหนึ่ง ปีนี้ของเราไม่ได้ครับปีนี้ไม่ได้ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ นี่นะครับท่านนายก เทศมนตรีเนาะ ไอ้ขุขันธ์นี่นะครับเนี่ยด้านบริการนะครับอาหารช้างนี่ก็โอ้กินทั้งวันเลย แล้วก็เนี่ยครับอุปกรณ์การอาบน้ำ นะครับโอ้ทันสมัยนะครับทันสมัยมาก นี่นะครับ นายมาถืออยู่นี่เร็ว เดี๋ยวให้เอฟมินนะครับคนอวบนะครับคนน่ารักนะครับน่ารักน่ารัก
สวัสดีนะครับ
น่ารักมากมายเลยนะครับ
ดูพ่อเสกกินน้ำก่อนนะครับ
อ๋อนี่นะครับ เอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบนะครับ
มาขี่พ่อพายหนุ่มเสกนะครับ
ลั่นทุ่งชุดคือ โอ้กินน้ำเยอะเนี่ย ไม่นี่ขนาดกินต้นกล้วยได้นี่ เดี๋ยวไปเจอกล้วยแสนหวีอีก กลางอย่างเดียวกลางเลย
เออนะครับ อาบน้ำให้พ่อเสกนะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้ว โอ้โหไอ้น้ำละอองน้ำมาแล้ว
ช่างเอี่ยวนะครับช่างเอี่ยว
เอาแล้วครับงานนี้มีลุ้นนะครับงานนี้มีลุ้น ช้างเอี่ยวเขาก็เป็นควานช้างเหมือนกันนะครับ เขาเลี้ยงพลายทองคำ ของบ้านอะไรนะ บ้านที่เขาเลี้ยงบ้านอะไรเขาชื่อบ้านอะไรนะบ้านช้างอะไร คอช้างจักรีนะครับ
สวัสดีนะครับ ไอ้หนุ่มเสก ไอ้น้ำ
เอาแล้วนะครับลุ้นแล้วนะครับว่าจะเปียกหรือไม่เปียก ช้างเอียวบอกไม่กลัว อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับน้ำเปียก นี่แหละครับ
นี่นะครับ
อ๋อเนี่ยครับไหนดูดิ เห็นไหมล่ะ เกี่ยวลั่นทุ่งชึบชึบ
ต่อไปคือพี่ขวัญนะครับ ต่อไปเป็นตาพี่ขวัญนะครับ เราไปดูพ่อพายหนุ่มเสกแต่งตัวต่อนะครับ พ่อพายหนุ่มเสกก็จะแต่งตัวนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้พ่อพลายหนุ่มเสกก็จะ แต่งตัวนะครับ แต่งตัว เป็นงานกล้วยแสนหวี ประเพณีแซนดนตา ลุงสวก็จะเถื่อ รอสดนะครับ รอสุด ลุงปู่ก็จะขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ มาถ่ายนะ
นี่ทองแท้ก็อยู่ใกล้ๆพ่อเสกเลยนะครับ โอ้โห ทองแท้นะครับ ทองแท้
ครับหน่อยเร็วครับ ครับหน่อย ครับ ดีๆ เดี๋ยว
เสียงทองแท้นะครับ ให้น้องเสก อันนี้นะครับ เราจะข้ามไปดูอีกฝั่งเลยนะครับ ดูหน้าพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ปิดเทอมยัง
ปิดแล้วครับ
ดูนี่ ดูนมหน่อยดิ
พ่อหนุ่มเสกก็จะแต่งตัวแล้วนะครับ แต่งตัวเสริมหล่อนะครับ
ตัวเสริมหล่อแล้ว
แน่ๆ ไปอยู่นำเด็ก ไปอยู่นำ
มา
นี่นะ น่าใส่ชุดมา เหลืองหรือแดง
ดีนะครับ นี่ครับ บริการล้างงานะครับ
แดง แดง แดง
แดง ด้วยฮะ เออ ชุดแดงเอง
นี่ก็จะเป็นบริการล้างงาครับ
แดงเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้เนอะ
เราบ่ฮู้
เจ๊กินได้จำได้เลย
ดูครับบริการล้างนะครับ ช่างเอี่ยวก็ เอาดินมาถูนะครับ
อีหลีเด้ อาคือหูว่าเพิ่นไปแสดงหนัง เหรอ เพราะว่าช้างแสดงหนังมันมีตั้งเท่าใดโต เอ้า
เดี๋ยวลบรถเขาก่อนให้รถเขาไป
ครับ บริการล้างเงา สวยๆนะครับ
สวยเลยนะครับ
เอาชั่วเลย เอาอะไร
เสร็จหรือยังเดี๋ยวจะลบรถเขาสักหน่อย
ครับ เกือบ
เราเกือบก้อนไว้ในดื้อ
เดี๋ยวยังไงไลฟ์นี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตกใจหมด ยังไม่ฉีดใส่กล้องเด้อ
ใส่เลยนี่
ไม่ใช่กล้องผมได พ่อเสกรอแล้วครับ พ่อเสกรอมากๆครับอาบน้ำเสร็จ ตัวดำเลยครับ ครับ โอ้ยละอองน้ำครับละอองน้ำ เดี๋ยวพ่อเสกก็จะแต่งรอใช่ไหมครับคุณปู โอ้ เอาแล้วไม่ตอบเลย คุณปู
ปูร้องเพลงอยู่
ครับผม ครับขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับให้กับช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับแล้วก็ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จนนะครับไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม